นี่จ้ะ เนี่ย ยายผู้เพิ่งเสียไปเบิ่งหันนี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ยาย พี่สะใภ้กับกับอ้ายไปทำงานกรุงเทพบ้านหลังนี้ นี่พ่อกับแม่บ้านหลังนี้ยกให้พี่ชายจ้ะ เขาไปอยู่กรุงเทพเขายังทันได้เขาบ่มาเขาทันได้มาจ้ะ ขี้นกเต็มเลยสิเฮ็ดความสะอาดเด้อจ้ะเด้อ ทำความสะอาด เดี๋ยวสิเปิดเข้าไปด้านในเด้อจ้ะ เปิดเข้าไปด้านในโอ้ยนกเต็มเบิ่งแน่พี่น้อง เต็มเลย นกก็เต็มเลย เดี๋ยวสิเฮ็ดความสะอาดจ้ะ นะเข้ามา ห้างนกเขามาอยู่จ้ะ นี่จ้ะ เต็มเลย นกเขามาอยู่แทนจ้ะบ่มีคนอยู่นกเขาก็เลยมาอยู่ แทน เดี๋ยวสิเฮ็ดให้สะอาดเลยจ้ะ บ้านหลังนี้มีห้องสามห้องเลยจ้ะ แต่ก่อนมีเป็นครอบครัวที่ใหญ่ พ่อแม่มีลูกเจ็ดคนจ้ะ มีอยู่ลูกเจ็ดคน เขาก็แยกย้ายกันไปทำงาน ไปอยู่หม้องหั้นหม้องนี้ ส่วนสาวพิจิตรยูทูบเบอร์นี่ก็ อยู่บ้านที่แรกก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็ เลยกลับมาอยู่กับแฟน เลยบ่ได้มาพี้บ่ได้มาหาพ่อ ปานใดเพิ่นเสีย ตอนเพิ่นป่วยก็มาอยู่ตลอดล่ะจ้ะ กับแม่ ปัตตานีเพิ่นเสียไปแล้ว เพิ่นเสียทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งแม่ใหญ่ มีสามห้องเด้อจ้ะ มีสามห้อง นี่จ้ะอีกห้องหนึ่งจ้ะ โอ้ขี้นกหลายแท้ มาเฮ็ดความสะอาด นกก็หลาย ตอนยายอยู่อั่น บ่ใส่มีขี้นกจักหน่อยนี่ยายไล่ ยายไล่ นกก็บ่กล้ามาขี้ พอแต่ยายตายไปบ่ถึง ยี่สิบมื้อซ้ำ นกมันมาขี้เต็มเลย ต้องมากวาดให้เพิ่น กลายเป็นบ้านบ่มีคนอยู่เลยจ้ะ โอ้ จั่งใดนี่ ขี้นกก็หลายหลาย สิบ่เฮ็ดก็จั่งใด คิดถึงเพิ่น เมื่อคืนนี้ฝันเห็นเพิ่นจ้ะ ฝันว่าเพิ่นบ่ตาย ฝันว่าเพิ่นลุกขึ้นมาได้ เพิ่นลุกขึ้นมาเพิ่นมาบอกว่าแม่ใหญ่บ่ตายเด้อ เพิ่นใส่ เพิ่นใส่ผ้าขาว เพิ่นใส่ผ้าขาวแล้วเพิ่นก็ ย่างขึ้นบันได เพิ่นบอกว่าแม่ใหญ่บ่ตายเด้อว่าซั้น แม่ใหญ่ทันได้ตาย แม่ใหญ่สบายแล้วแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ย่างได้แล้วว่าซั้นเพิ่นว่า เพิ่นเว้าเดะแม่ใหญ่เพิ่นเว้า ในความฝันน่ะนะ เพิ่นไปหาเมื่อคืนนี้ก็เลยมาเบิ่งบ้าน มากวาดมาถูให้ เบิ่งแหน่ขี้นกเต็มเลยพี่น้อง จั่งใดเอ้า นี่ก็ผ้าห่มเพิ่น ผ้าห่มมื้อนั้นเพิ่น เพิ่นถ่ายคัก ก็เลยเอาไปซัก ซักแล้วบัดนี้มันบ่แห้ง ก็เลยมาตากข้างบนเพราะว่าเอาข้างล่างเอาศพเพิ่นไว้ข้างล่าง ตากข้างบนเลยบ่แห้ง ก็เลยเอาไว้นี่ กวาดอันนี้ก็ อบต. เพิ่นให้แนวนั่ง เพิ่นก็บ่นั่งจักเทื่อดอก เพิ่นว่ามันสูงเพิ่นนั่งบ่ได้ บ่นั่งเพิ่นบ่นั่ง ก็เลยเอาไว้นี่เลย นี่อิหยังนี่ อิหยังของเพิ่นนี่ อิหยังนี่ อิหยังนี่ อิหยังน้อ โอ้ มาม่า มาม่าแม่ใหญ่ โอ้ มีมาม่า โอ้ โอ้ มีมาม่าแล้วก็มีพวงกุญแจ แม่ใหญ่เลาเก็บไว้ โอ้ เก็บ เก็บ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  เก็บถิ้มเด้อจ้ะ ยาละยาหอม เนี่ยวิวข้างบ้านเนี่ยจ้ะสวยบ่จ้ะ สวยงามเลยจ้ะ ไม่มีใครอยู่อีกแล้ว ตู้เสื้อผ้าแม่ใหญ่เด้อนั่น ตู้เสื้อผ้าพอเพิ่นเก็บไว้ พวกผ้าห่ม พวกผ้าห่มใหม่ๆ คนเฒ่านี่ นี่บ่บ่เอาไป คือมาไว้นี่น้อ อันนี้ อันนี้เขากวางตั้งแต่ ร้อยกว่าปี เขากวางนี่คือของพ่อใหญ่พ่อใหญ่เฒ่า เอามา เอามาลาบ เอามาโชว์ เพิ่นไปล่ากันตั้งแต่สมัยเพิ่นเป็นหนุ่มส่ำน้อย ร้อยกว่าปีแล้วจ้ะเนี่ยเขากวางนี่จ้ะ กวางนี่ก็ร้อยกว่าปีแล้ว เอาใส่ตู้ไว้ พี่นางบอกให้เอาใส่ตู้ไว้ เก็บต่อจ้า เก็บต่อ ขี้นกมึงนะ ก็ได้กำลังสิได้ถุงหนึ่งนะขี้นกก็ได้ นี่จ้ะ นั่นก็ต้นใน ต้นในค่ายขนุนนะ เรียกว่าต้นอิหยังวะจำบ่ได้ พี่เคยบอกพี่สาวเคยบอกอันนี้ก็มะขามหวานเด้อจ้ะ เป็นมะขามหวานยามเป็นหน่วยนี่หน่วยหลายหลายดกดก ถ้าแม่นตัดไปขายก็สิได้บักหลายใหญ่อยู่เด้อจ้ะ สังเกสาเกจ้ะนี่ต้นสาเก ต้นสาเก ขี้นกสิได้ สิไปใส่ต้นอินทผลัมเลยจ้ะ จ้ะ เอาไปใส่ต้นอินทผลัม ขี้นกมันเค็มจ้ะ สิได้งามๆ